หนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการรู้เขารู้เราสองสออยู่เมืองไทยหนึ่งสออยู่นิวยอร์กผมสสสุนัยจุลพงศธรนะครับ มาที่นี่ก็อยากจะเก็บบางเรื่องให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ รู้เขาในสิ่งใหม่ๆบ้าง ไม่ใช่รู้เขาเฉพาะในประเทศไทย คำว่าเอกอัครราชทูตนั้นเรารู้ครับว่าเป็นตัวแทนของประเทศไปนั่งอยู่ในแต่ละประเทศที่เป็นมิตรกับเรา แต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพี่น้องประชาชนเราอาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยๆ แต่ไม่ค่อยเข้าใจว่ามีหน้าที่อะไร นั่นคือเอกอัครราชทูตประจำสหประชาชาติครับ วันนี้ผมได้มาเยี่ยมที่ทำเนียบของท่าน ท่านผู้นี้เป็นเอกอัครราชทูตประจำสหประชาชาติ ท่านนรชิตสิงหเสนี สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
อยากให้ท่านได้บอกประชาชนสักหน่อยเถอะครับว่าทูตสหประชาชาตินี่เขาทำหน้าที่อะไรดูแลประชาชนคนไทยที่อยู่ที่นี่หรือทำอะไรครับ
ครับขอบคุณฮะทูตสหประชาชาติก็คล้ายๆกับทูตที่อยู่ในประเทศต่างๆนะครับต่างกันตรงที่ว่าทูตในประเทศต่างๆที่เราได้ยินเรื่อยๆวอชิงตันโตเกียวลอนดอนเนี่ยเป็นทูตซึ่งเป็นตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตัวแทนของรัฐบาลไทยตัวแทนของคนไทย กับประเทศเหล่านั้นส่วนผมเป็นทูตประจำสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กนะครับก็คือตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัฐบาลไทยและของคนไทย กับองค์การสหประชาชาติซึ่งเราได้ยินบ่อยๆสหประชาชาติสหประชาชาติเนี่ย ก็ สำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่นี่
อืม
นะครับหัวหน้าเขาเป็นเลขาธิการก็คือบันคีมูนชาวเกาหลีที่เรารู้จักกันดีแต่ก่อนนี้ก็โคฟี่อานันต์หรือบูโทรสกาลีที่เราเคยได้ยินออฟฟิศเขาอยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเขาทำหน้าที่ ที่เกี่ยวกับทั้งโลก รัฐบาลประเทศต่างๆก็จะส่งทูตมาประจำที่นิวยอร์กเนี่ยเพื่อติดต่อกับเขาเพื่อเข้าประชุมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยอีก193ประเทศนะครับเพราะฉะนั้นอีก193ประเทศเนี่ยก็จะมีทูตเหมือนกับผมเนี่ยอยู่ที่นิวยอร์กทำหน้าที่ติดต่อกับสหประชาชาติทำหน้าที่เข้าร่วมประชุมซึ่งมีตลอดทั้งปี
อืม อืม
ทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับการส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปที่ประเทศต่างๆที่มีการรบพุ่งกัน รวมทั้งติดต่อกับสหประชาชาติในเรื่องต่างๆรวมทั้งเรื่องที่เขาทำในเมืองไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเรื่อง โรคเอดส์เรื่องสมัยก่อนเรื่องมาลาเรียเรื่องวัณโรคเรื่อง โปลิโอ
อืม
ยูเนสโกยูนิเซฟที่เราได้ยินเรื่อยๆ FAO เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือองค์กรย่อยภายใต้สหประชาชาติสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่นั้นเราคือคนที่ติดต่อประชุมเจรจาหารือกับเขา
อ๋อ
ผมไม่มีหน้าที่ดูแลคนไทย
โดยตรงที่นี่
ในนิวยอร์กไม่มีครับเพราะว่ามีสถานทูตสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงวอชิงตันทำหน้าที่นั้นร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ที่นิวยอร์กที่นี่เรามีอีกออฟฟิศหนึ่งเป็นสถานกงสุลใหญ่อันนี้จะดูแลคนไทยโดยเฉพาะเลยออกบัตรประชาชนให้ท่าน
ครับ ครับ
ทำหนังสือเดินทางจดทะเบียนหย่าทะเบียนสมรสทะเบียนบุตรทุกอย่าง
อืม อืม
ผมไม่ได้ทำหน้าที่นั้น
ทีนี้ที่ท่านบอกว่า เรื่องโรคโปลิโอเรื่องสุขภาพอนามัยต่างๆที่ โลกเขารณรงค์กัน
ครับ
ก็เป็นงานของสหประชาชาติเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับถ้าเราเปรียบว่าเรามีรัฐบาลอยู่ที่ประเทศไทยเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขณะนี้ สหประชาชาติที่ว่านี่ก็คือรัฐบาลของโลก ที่ตัวแทนทุกประเทศจะต้องเข้ามาบริหารร่วมกัน
น่าจะเป็นใกล้เคียงที่สุดนะครับ
อย่างนั้น ใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ก็ มี สมัชชาสหประชาชาติที่เราได้ยินก็เหมือนรัฐสภาโลกของท่าน
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกประเทศมีตัวแทนที่นี่
อืม
มีตัวแทนเข้าประชุมหนึ่งประเทศมีหนึ่งเสียง
ทีนี้ ถ้าพูดอย่างนี้คนไทยที่เสียภาษีเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วไม่เกี่ยวกับเขา อยากจะให้ท่านบอกสักนิดได้ไหมครับว่า งานจริงๆของท่านเนี่ยแม้จะไม่ได้ดูแลประชาชน ที่นิวยอร์กที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงแต่ว่ามันโยงไปถึงคนไทยยังไงครับ
โยงไปถึงคนไทยในแทบทุกเรื่อง
อืม
นะครับก็คือ งานหลักของสหประชาชาติก็แบ่งเป็นด้านการเมือง
อืม
ความมั่นคง
ครับ
อันที่สองคือเรื่องเศรษฐกิจ อันที่สามคือเรื่องสังคม
อ่า ครับ
เอาการเมืองความมั่นคงก่อนนะครับใกล้ตัวเราที่สุดถ้าเรามีปัญหาชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านมีข้อพิพาทเรื่อง
อ่า เขาพระวิหาร
เขาพระวิหารเป็นต้นเนี่ยตรงเป๊ะถ้ามีการปะทะกันยิงกันเมื่อไหร่เนี่ยสหประชาชาติจะเข้ามาดูแลนะฮะ
อ๋อนี่ตรงเป๊ะเลยนะเออ อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านละ
หน้าที่ของผมที่จะต้องเป็นตัวแทนรัฐบาลไทย อธิบายให้เขาทราบว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ
อืม
เราถูกยิงก่อนหรือเขาเป็นฝ่ายรุกเข้ามาหรือขณะนี้มีการหยุดยิงกันแล้วเรากำลังเจรจาปักปันเขตแดนหรือขณะนี้เรื่องไปสู่ศาลแล้ว
ครับ
สหประชาชาติยังไม่ต้องทำอะไรนี่คือตัวอย่างด้านการเมืองความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจตอนนี้มีเรื่องปัญหาโลกร้อน
อ๋อ
ปัญหาเรื่องการพัฒนามี MDGs ที่บอกว่าภายในสหศตวรรษ 2000 เนี่ยเราจะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนได้อย่างไร
อืม ครับ
10 ประการนั้นผมขอเรียนว่าในส่วนของไทยเนี่ยเราได้ทำครบถ้วนแล้วเรื่อง มาลาเรียเรื่อง เด็กที่คลอด เสียชีวิตเท่าไหร่อะไรเนี่ย สุขภาพอนามัยของแม่น้ำดื่มโรงเรียนของเราได้ระดับหมดแล้ว
อื ม ครับ
ขณะนี้กำลังจะก้าวไปข้างหน้าว่าอีก15ปีถึง2015เนี่ย จะตั้งเป้าอะไร สิ่งที่กำลังเจรจาอยู่ขณะนี้
ครับ
รวมทั้งเรื่องโลกร้อนเรื่องน้ำทะเลสูงจะแก้ไขกันยังไงจะห้ามวัสดุอะไรบ้างจะต้องมี funding จะช่วยประเทศกำลังพัฒนาอย่างไรนี่คือสิ่งที่สหประชาชาติกำลังทำอยู่
โอเค ในเรื่องการเมืองผมคิดว่าน่าจะชัดที่สุดอย่างกรณีที่ปี 5253 เราเกิดปะทะกันเรื่องความไม่เข้าใจกันเรื่องเขาพระวิหารตอนนั้นเรื่องเขาเข้ามาที่สหประชาชาติใช่ไหมครับ
ครับเข้ามาแล้วก็เข้ามาถึงองค์กรที่ต้องทำหน้าที่โดยตรงที่คือคณะมนตรีความมั่นคง
อ๋อ
ครับ
ถ้าไม่มีทูตอย่างท่านประจำอยู่ที่นี่เขมรเขามีเขาก็พูดฝ่ายเดียว
ใช่ครับก็เป็นการ ฟ้องฝ่ายเดียวฟังความข้างเดียวแต่ว่าในโลกนี้ปัจจุบัน193ประเทศสหประชาชาติ
ครับ
ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีตัวแทนที่นี่เลยครับ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นเราพูดสักประเด็นหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆนะครับว่าในอนาคต ปัญหาที่คนไทยกำลังวิตกกังวลอยู่ขณะนี้และมีแนวโน้มว่าจะต้องพบแน่ๆคือปัญหาเรื่องคำพิพากษาของศาลโลกตัดสินกรณีที่ขณะนี้ไทยกับ เขมรกำลังขึ้นอยู่เนี่ย ถ้ามันมีผลการตัดสินตรงนั้นน่ะ ขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้เนี่ยนะครับตรงนั้นบทบาทของ ทูตสหประชาชาติจะทำอะไรครับ
ก็ยังไม่มีอะไรครับก็คือว่า ก็เหมือนคดีทั่วๆไป เมื่อศาลตัดสินคู่กรณีก็ต้องปฏิบัติตาม
ครับ
นะครับถ้าเกิดคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามแน่นอนคู่กรณีอีกฝ่ายเขาก็ต้องกลับไปหาศาลบอกว่า มีคนไม่ปฏิบัติตามหรือถ้าเกิดปะทะกันเขาก็กลับจะกลับมาหาคณะมนตรีความมั่นคงบอกว่าศาลได้ตัดสินแล้ว มีอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม ขอให้ดำเนินการสิ่งที่คณะมนตรีความมั่นคงเขาก็ต้องอ้างอิงคำพิพากษาของศาลบอกว่า1ประเทศหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม2เขาจะคงจะประณามแน่นอนถัดไปเขาอาจจะมี ข้อมติ กำหนด มาตรการต่างๆเพื่อบังคับให้ประเทศนั้นปฏิบัติตาม
นั่นแหละจะเป็นหน้าที่ของท่านถ้าเกิดมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น
ทางนี้ก็จะกลับมาที่นี่ครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีเสมอครับ
นะครับ วันนี้รายการรู้เขารู้เรานะครับก็ พาท่านมาไกล สองสอ สอสุทินสอสมานก็ทำงานอยู่ แต่ว่าสอสุนัยเนี่ยครับ พาท่านมารู้ถึงเรื่อง ในต่างประเทศ โดยมาพบกับท่านทูตอย่างที่ท่านได้ฟังไปแล้วนะครับ รายละเอียดต่างๆบทบาท ของทูตประจำ UN หรือประจำสหประชาชาตินี้ ทำหน้าที่คล้ายๆกับ เป็นตัวแทนของประชาชนไทย ที่อยู่ใน สภาโลก นะครับ หรือจะเรียกว่ารัฐบาลโลกก็ได้นั่นคือสหประชาชาติ ที่190กว่าประเทศเนี่ยเขาจะส่งตัวแทนเข้ามานั่งประจำกัน ดังนั้น ในการนำคณะ กรรมาธิการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรไทยมาครั้งนี้ ผมจึงพามา ดูงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะในสหประชาชาติ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนเรา ได้ มีโอกาสที่จะรู้ผ่านตัวแทน นะครับ รวมตลอดถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับสสหลายคน ก็ได้มาซักถามท่านทูต ในประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับเรื่อง การวินิจฉัยปัญหา ในแต่ละเรื่อง หรือปัญหาที่คาราคาซังกันระหว่างประเทศ แต่รูปธรรมที่สำคัญที่สุดก็กรณีของ เรื่องของเขาพระวิหารซึ่งเราต้องเจอแน่ๆนะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนั้นก็เป็นเรื่องที่ ภารกิจหน้าที่ยังมีอีกเยอะแต่ไม่น่าเชื่อครับ อันหนึ่งซึ่งในส่วนงานของ ทูตสหประชาชาตินี้เขามีด้วยนะครับมีคนรับผิดชอบคล้ายๆหัวคะแนนบ้านเราครับ เพราะว่าในสหประชาชาตินั้นจะต้องมีการเลือกตั้งคณะกรรมการเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลาและต้องอาศัยเสียงตัวแทนแต่ละประเทศหย่อนคะแนนให้ ดังนั้นในส่วนงานนี้ก็จะมีคนรับผิดชอบงานนี้ด้วยสนุกดีนะครับ แล้วก็จะได้พบกันอีก ต้น พี่นั่ง
นั่ง
แต่ก่อนต้องเป็นป้ายแล้ว
ยกมือยกมือ
หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับนี่แหละรู้เขารู้เราโลกวันนี้ประเทศไทยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกประเทศไทยที่เราว่ากว้างใหญ่ไพศาลของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆในโลกเท่านั้นดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจึงเป็นสาระสำคัญที่ผู้ชมรู้เขารู้เราต้องรู้เขาให้กว้างออกนอกประเทศอีกนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเรื่องที่ พี่น้องของเราควรจะต้องเข้าใจต่อสิ่งที่เรียกว่าทูตประจำสหประชาชาติสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ